แค่คุณทำผิดกฎหมายแค่นิดเดียว คุณก็อาจจะต้องมาอยู่ในห้องขังแบบนี้
Hmm.
นี่มันไม่แฟร์เลยอะทำตัวตามสบายเลยนะโทมัส ผมว่าผมทำไม่ได้หรอก ทำไมที่นี่มันดูไม่สะดวกสบายซะเลยนะ
Hmm?
อย่างกับในหนังสยองขวัญเลยอะเขาเคยทำความสะอาดที่นี่กันบ้างหรือเปล่าเนี่ย นี่อย่างกับในฉากหนังซอมบี้เลยอะ อุ๊ยตายแล้ว ฉันมีเพื่อนร่วมห้องขังคนใหม่แล้วเหรอ วันนี้ก็ไม่ใช่วันที่ดีสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาเจอเพื่อนร่วมห้องขังแล้วล่ะหวัดดีเด็กใหม่ยินดีต้อนรับนะ ไม่ เขาไม่ได้อยากจะจับมือกับนายหรอก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไม่ได้อาบน้ำมานานแค่ไหนแล้วอะอะไรนะ มีแปรงสีฟันแค่อันเดียว ให้พวกเราสองคนเนี่ยนะ นี่คือที่ที่โทมัสจะต้องอยู่ไปอีกสองสามเดือนจริงๆเหรอเนี่ย ไม่มีทาง นี่คุณผู้หญิง ผมขอโทรศัพท์หน่อยครับ นักโทษทุกคนก็สามารถโทรศัพท์ได้หนึ่งครั้ง
Hmm.
และแน่นอนถ้ามีปัญหาแบบนี้ เขาต้องโทรหาพ่อของเขาอยู่แล้วล่ะ ช่วยด้วยครับพ่อ ที่นี่มันแย่สุดๆเลยอะ
Hmm? Mm-hmm.
พ่อต้องไม่ทิ้งเขาอยู่แล้วล่ะ
Hmm.
แค่โทรกริ้งเดียว ปัญหาก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อย ตอนนี้โทมัสก็ได้ไปอยู่ในห้องขังสุดหรูหราแล้ว มันดู perfect มากเลยล่ะ แค่ไม่กี่นาทีเขาก็ได้อยู่ในห้องขังสุดหรูตามที่เขาต้องการ นี่มันเหมือนกับห้องในโรงแรมเลยนะเนี่ย ตอนนี้เขาก็ได้พักผ่อนสักที ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีมีคุณพ่อร่ำรวยแบบนี้นะ
Goodbye.
Oh.
ถึงเวลาถ่ายรูปกันแล้ว แบรนดอนเขาได้เริ่มเป็นคนแรกเลย เขาเพิ่งไปขโมยรถมาน่ะ
Hmm.
บอกทำไมเนี่ย คนอื่นเขากังวลอะไรกันนะ ก็แค่เข้ามาอยู่ในเรือนจำ แล้วจะทำไมอ่ะ
Come to me.
เรียบร้อย คนต่อไป โทมัสมาแล้วล่ะ ยิ้มหน่อย นี่แบบนี้มันไม่หล่อเลยนะ เนี่ยเหรอที่คุณเรียกว่าการถ่ายรูปอะออกไปเลยนะครับคุณผู้หญิง พวกเราจะทำให้ห้องนี้ดูมืออาชีพขึ้นสักหน่อย สองคนนี้เขาจะมาช่วยจัดการเรื่องยากๆพวกนี้เอง ทำผมแต่งหน้าแล้วก็จัดไฟด้วย นี่ไม่ใช่เรือนจำแล้วมั้งเนี่ย นี่มันสตูดิโอถ่ายรูปแล้ว
Oh my god.
มาเริ่มกันเลย ดูเหมือนว่าโทมัสเขาก็เก่งเรื่องการโพสท่าแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ
Oh yeah!
พวกนักโทษ วี ไอ พี พวกนี้นี่นะ น่ารำคาญจริงๆ ดูเหมือนว่าในห้องขังจะน่าเบื่อมากเลยล่ะ ไม่มีอะไรให้ทำเลยนอกจากแค่ดูทีวีแบบนี้แหละ มีแฟชั่นโชว์ด้วยเหรอ โอ้ยจริงด้วย ทำไมทุกคนในทีวีเขาดูดีมีสไตล์กันหมดเลยนะ แล้วทำไมฉันแต่งตัวแบบนี้เนี่ย แบบนี้มันไม่ถูกแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ นี่คุณผู้หญิง ผมไม่ชอบใส่ชุดสีส้มแบบนี้เลยอะ เอาคืนไปเลย เขาคิดว่าเขาทำอะไรอยู่น่ะ นักโทษ วี ไอ พี เขาก็ชอบทำแบบนี้แหละ สงสัยคุณอยากจะเปลี่ยนอาชีพสินะ แต่โทมัสไม่มีเวลามาทะเลาะกับเธอตอนนี้หรอก เขากำลังโทรหาสไตลิสต์ส่วนตัวของเขาอยู่ ใครบอกว่าการบริการในห้องขังมันไม่ดีนะ เขาส่งเร็วมากเลยล่ะ โทษทีนะครับ แต่วันนี้ไม่มีทิปให้หรอก ดูเหมือนว่าชุดก็เหมาะกับเขาอยู่นะ โทมัสได้ใส่ชุดนักโทษคอลเลกชันล่าสุดเลยล่ะ
Aha!
ในห้องขังเงียบๆกันหน่อยสิ สงสัยว่าวันนี้คุณเจ้าหน้าที่จะอารมณ์ไม่ค่อยดี นี่ผมก็ไม่อยากใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันนะ เอาคืนไปเลย แบบนี้ต้องเกิดจลาจลแน่เลยอะแต่ที่นี่รู้ดีว่าจะต้องจัดการกับนักโทษที่ชอบก่อกวนแบบนี้ยังไง สงสัยแบรนดอนจะต้องแต่งตัวแบบนี้เดินไปทั่วเรือนจำแล้วล่ะ ทุกคนตั้งใจฟังกันหน่อยนะ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว การบริการในเรือนจำไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่า perfect เลย อาหารมาสักทีนะ โทมัสเขาหิวมากเลยล่ะ วันนี้มีเมนูอะไรนะ ไม่หอมเอาซะเลย เธอแน่ใจเหรอว่านี่มันกินได้อะในส่วนของแบรนดอนนั้นเขาไม่เคยจะปฏิเสธเลย เขาเป็นนักโทษที่ทำตัวดีมาก
Ah.
แล้วเขาก็พร้อมจะกินอาหารในส่วนของเพื่อนร่วมห้องขังเสมอ
Hmm.
แต่โทมัสไม่ชอบแบ่งอาหารให้ใครหรอกนะ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย สงสัยวันนี้แบรนดอนคงได้กินแค่ชามเดียวแล้วล่ะ เขาก็คงต้องกินแบบนั้นแหละ ส่วนโทมัสเขามีแผนของเขาแล้ว เขาจ้างเชฟส่วนตัวมาช่วยทำอาหารให้เขาน่ะ
Hello.
ถ้าคุณมีเงินคุณก็สามารถทำแบบนี้ได้ คุณผู้ชายคะ คุณต้องการรับอะไรเป็นมื้อเย็นดีคะ วัน นี้ฉันขออะไรธรรมดา
Was the same where we also did uh, triple anal and then different positions and double
ธรรมดาหน่อยก็แล้ว กัน ฟัว กรากับสลัดก็พอแล้วล่ะ
vag and double anal, all that kind of stuff. It was a really, really
ได้เลยค่ะ
Everyone's like submissive, smacking each other without really smacking each other and hair pulling.
เดี๋ยวฉันไป ทำให้เลยนะ คะ
It's kind of like the good kind.
แบรนดอนได้แต่ฝันถึงเรื่องแบบนี้ เย้ ดูเหมือนว่าเขาจะมีปาร์ตี้ในห้องขังคืนนี้นะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณผู้ชาย แบบนี้สิที่ฉันต้องการ นี่แหละคือสิ่งที่โทมัสคุ้นเคย ดูเหมือนว่าแบรนดอนก็จะได้กินสิ่งที่เชฟส่วนตัวของเพื่อนร่วมห้องขังของเขาทำเหมือนกัน เขาโชคดีจังเลยที่ได้มาอยู่ข้างห้องขังของหนุ่มสุดร่ำรวยคนนี้ หลังจากกินอาหารเรียบร้อยแล้ว โทมัสก็ต้องการพักผ่อนสักหน่อย เขาเข้ามาอยู่ในห้องขังนี้ได้ยังไงนะ มันก็เป็นแบบนี้ไงล่ะ วันนี้มันก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งของหนุ่มสุดร่ำรวย แล้วอยู่ดีๆ คุณเอมิลี่ก็เดินผ่านมา เธอเป็นเจ้าหน้าที่ในเรือนจำน่ะ วูปส์อะไรเนี่ย ทำไมนายไม่ดูอะไรเลยนะ นายเกือบทำฉันแขนหักแล้วเนี่ย ดูแล้วคุณไม่ควรจะทำให้ผู้หญิงคนนี้โกรธนะ ตอนนี้เขาก็เลยต้องถูกจับใส่กุญแจมือแล้วก็โดนจับเข้าคุกเลย แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าพ่อของเขาเนี่ยรวยแค่ไหน โทมัสจะจัดการคุกแห่งนี้เอง กิจกรรมต่อไปก็คือการออกมาเดินเล่นข้างนอก วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ออกมาเล่นข้างนอกกันหน่อยดีกว่า มีลูกบอลแล้วก็ห่วงอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ แบบนี้ไปลองเล่นหน่อยดีกว่า แต่ในเรือนจำแบบนี้นักโทษเขาก็เลือกอะไรไม่ได้มากแล้วนะ เพราะไม่ว่ายังไงคุณเจ้าหน้าที่ก็ต้องติดตามเขาไปตลอดทุกที่เลย
Hmm.
ดูเหมือนว่าจะต้องแก้ปัญหานี้แล้วล่ะ
Hmm?
สวัสดีครับ นั่นร้านขายตั๋วท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ
Hello.
ถึงเวลาออกไปจากเรือนจำนี้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แค่โทรกริ้งเดียวก็แก้ปัญหาได้หมดเลย แล้วดูเหมือนว่าคุณเอมิลี่ก็ต้องมาด้วยนะ ช่วยเอาร่มลงมาต่ำๆหน่อยได้ไหมครับ วิวที่เนี่ยสวยมากเลยอะแบบนี้โทมัสเขาชอบมากเลย การท่องเที่ยวแบบนี้ก็น่าสนุกอยู่นะ แล้วทำไมคุณเอมิลี่เธอต้องโมโหด้วยล่ะ การมาเดทในเรือนจำนี้ก็โรแมนติกเหมือนกัน ชา เทียน แล้วก็คุกกี้ ทุกอย่างก็พร้อมอยู่แล้วล่ะ เมแกนเธอ happy มากเลย ใครจะไปสนใจเรื่องห้องขังนี้กันเล่า สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณได้อยู่กับแฟนของคุณน่ะ ไม่มีอะไรมาพังทลายความสุขแบบนี้ได้หรอก แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ เจ้าหนุ่มนี่มาทำอะไรเนี่ย แบรนดอนเขาก็พยายามจีบเมแกนเหมือนกัน โอ้ไม่นะ เขาจะมาเป็นก้างขวางคอทำไมล่ะ ถึงเวลาต้องใช้ความฉลาดของโทมัสแล้ว โชว์ให้เขาดูหน่อยว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงในห้องขังแห่งนี้สวัสดีครับ นั่นโรงหนังหรือเปล่า พวกเราต้องการตั๋วหนังสำหรับรอบนี้หน่อยนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนพวกเขาจะได้ไปเดทกันจริงๆแล้วล่ะ แต่สงสัยว่าพวกเขาจะต้องพาคุณเอมิลี่ไปด้วย ไม่ใช่ว่าเขาจะแหกกฎได้ทุกอย่างนะ คุณก็แค่ลืมเธอไปก็ได้มั้ง มากอดกันดีกว่า หรือบางทีมาจูบกันเลยดีไหม นี่ นายระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย มันดีมากเลยที่จัดการหนุ่มน่ารำคาญคนนี้ได้สักที ต่อจากนี้ไปอีกนานแสนนาน คุณเอมิลี่จะโชว์ให้โทมัสเห็นว่า ห้องขังที่แท้จริงของเขาควรจะเป็นยังไง แล้วเธอก็ดู happy มากเลยล่ะ แบบนี้นายชอบไหมล่ะ แต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่ความฝัน คุณเอมิลี่เธอเผลอหลับไปเหรอเนี่ย นี่คุณผู้หญิงช่วยกินต่อหน่อยสิ โอ้ไม่นะ นี่แหละโลกแห่งความเป็นจริง ดูเหมือนว่าโทมัสจะต้องจัดงานวันเกิดของเขาในห้องขังแล้วล่ะ เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย
Hello.
แต่ยังไงเขาก็ไม่ยอมพลาดเรื่องสนุกๆแบบนี้หรอก พ่อครับ พ่อลืมวันเกิดผมหรือเปล่าครับ ผมเบื่อมากเลยอ่ะ พ่อช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหมครับ นี่โทรศัพท์ของคุณนะครับ
Oh no.
อะไรนะ นี่นายบ้าไปแล้วปะเนี่ย โทษทีนะครับ ยังไงคำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่งนะ สุดท้ายคุณเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกลายเป็นตัวตลกแบบนี้แหละ เต้นไปเต้นมา แล้วก็หมุนติ้วๆไปเลย ดูเหมือนจะสนุกเหมือนกันนะเนี่ย โทมัสเขาชอบมากเลยล่ะ
Ooh.
นี่รับหน่อยเร็ว คุณเล่นมายากลได้ไหมอ่ะ นี่นายล้อฉันเล่นปะเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณเอมิลี่จะหมดความอดทนแล้ว แบบนี้เธอคงไปเล่นเป็นตัวตลกในละครสัตว์ได้แล้วมั้ง ไม่ต้องมาทำงานในเรือนจำนี้แล้วล่ะ เธอไม่ไหวแล้ว
Oh!
เอานี่ไปเลย ปาร์ตี้นี้มันก็สนุกดีออก ดีจัง เลยที่ได้เปิด
The scene where we also did uh, triple anal and then different positions and double
ใจคุยกับใคร สักคนแบบนี้ในเรือน จำแห่งนี้ดูเหมือนว่า คุณเอมิลี่เธอก็เป็นเพื่อน
vag and double anal, all that kind of stuff. It was really, really
ที่ดีเหมือนกันนะ ทางนี้เลยจ้า เข้าไปเลย ตอนนี้ก็ปิดประตูได้แล้ว นี่คุณตลกมากเลยนะ ว่าแต่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ทำไมให้ผมมาอยู่ในห้องขังแบบนี้ล่ะ ดูเหมือนว่าจะหมดเวลานักโทษ วี ไอ พี ของโทมัสแล้วล่ะ เธอไม่ยอมใครง่ายๆแน่ แบบนี้เขาคงต้องอยู่ในนี้ไปอีกนานแสนนานเลย โทรศัพท์ก็คงจะช่วยไม่ได้แล้ว ตอนนี้คุณเอมิลี่เธอไม่รับโทรศัพท์ใครแล้วล่ะ ไม่มีนักโทษ วี ไอ พี ในเรือนจำแห่งนี้แล้ว ดีจังเลยที่ได้ฟังเพลงแบบนี้แทนที่จะเป็นเรื่องที่โทมัสคุยแต่เรื่องเงินของเขา ฉันชอบงานของฉันจัง คุณชอบเรื่องราวนักโทษของเราไหม คุณอยากดูเรื่องราวแบบนี้อีกหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow